เกมซะแล้วครับ บังต้อม โอ้งานนี้เททิ้งเลยครับพี่น้อง โอ้ บังต้อมไม่ไหวครับ บอกแล้วว่างานนี้รถไม่แรงอยู่ยากพี่น้อง อ้ำ ไม่ผ่านไม่ผ่าน มันล็อกหน้าหลังเลยต้องครบยัง ครบ10 เที่ยวยัง
ไม่ทำงั้นน่ะ
เติม ดีดกัน
ครับ
ไปไปไป โอ้
แรงจัดครับ
โอ้
บ๊ายบายครับ
ครบ10 เที่ยวยัง
อะไรนะครับ
น้ำว้าจะได้ให้ชุดเขาเข้าบ้าง
เร็วอ่ะ
4 โมงกว่าแล้วนี่ อ้าวฮอด10แล้วเหรอ ฮอด10ยัง ฮอด10ยังทั้งหมดอ่ะ ฮอดแล้วก็จอดไว้คันอื่นเขาแลนว่าง มนุษย์มาเหรอ วิ่งไหมนี่
วิ่งหรอกจม
เอ๊ะ
เอ้ยอะไรมาได้ขับรถให้ไม่ไปถ่ายคลิป
ฮะ
ขับให้
รถพี่นะรถพี่ขับไม่ได้เด็กเต็ม
ไอ้นี่ออกทาง
ฮะ
ขาด เอาเราเพื่อนตัวนี้
นอนเอารถออกใครเอาของเข้า
เข้าฝั่งโน้นครับ เข้าฝั่งนี้ไม่ได้
เข้าฝั่งโน้นแล้ว
ไม่ได้หรอกจานชาย นู่นทำทางใหม่เลยเนี่ยก็มาตะกุยอยู่ดินทรายนี่แหละ ดันโกยหน้าดินฝั่งโน้นแล้วก็กด
จะบอกตาชายก่อน โอ้โห วัยรุ่นสุพรรณ วัยรุ่นน้ำดัน ไปไหนมาครับวัยรุ่นสุพรรณครับ ไปไหนมาครับเมื่อกี้นี่ ไปหาใคร
อาจารย์ชู
หาจารชู ไปหาจารชูหรือไปหา อันนี้ ฮะ
ดูอาการรถ
อาการรถเป็นยังไง
ต้องเรียกหมอ
ต้องเรียกหมอ มันวิ่งได้สบายเลยนนท์ วิ่งได้สบายเลยมันไม่ได้ติดที่ไหน ไอ้ตั้มมันเหยียบ
มันจะคุยเฉย
ไอ้ตั้มมัน ฮะ ไอ้ตั้มมันไม่เหยียบหรอ อ่ะจันชายทำทางเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาดูทาง เที่ยวแรกครับผม
รถเปล่าเองจะไปไหมนะ
จะรอดหรือเปล่า
เนี่ยจมตรงนี้หน่อย
บังต้อมครับหรือว่าต้อมหมอความ ต้อมมะครา ต้อมหมอผี โอ้ชื่อเยอะแยะเลยครับฉายาเขา
มีให้เลือกสองทางครับ
โอ้ทางที่ดีก็คือทางจม
ให้เปิดให้หมดเลยขึ้นไป ตลอดเลย
เมื่อกี้จมมิดล้อแล้วครับบังต้อม อัง จะรอดไหมวะ
ตายหา
ฮะ กูว่า
เอาไป
มึงขึ้นทางเดิมดีกว่ากูว่า เอานะจะรอดไหมเอารอบที่สอง โอ้ย พอพอ พอพอตั้มพอ พอพอ รถไถรถ ไม่โคตรดันตูนเลย โอ้ รอบสองก็ไม่รอดพี่น้องงานนี้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว แต่ชายดันมาหน้าด้วย ดันด้วยแล้ว วู้ ไม่คอไม่เดินเคยไปวะ เดินด้วยไม่คอเดินมาหน้าเอง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดินมาหน้าอีกไม่คอ โอ้ ไม่ ให้ไม่โคเดินมาหน้าให้มันมีแรงอันนี้ไปนะเมื่อกี้ไม่เดินมาอีกมันสุดมือเนาะ เคยไปป่ะ
มันก็ใจมันเดินไม่ไกลเลย
โอ้ ตัวเดินมันเดินไม่ไป ตัวเดินมันเดินไม่ไปแล้วเนี่ย โอ้ ตั้มล้อมันขวาง ตั้มล้อมันขวาง ล้อขวาง ล้อไปโน่นไปโน่นไปโน่น ล้อมันขวาง ฮะ เดี๋ยว โอ้ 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 โอ้ย พังหมดแล้วนี่รถอ่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้
ไม่ต้องทำตรงนี้
ตัวเดินมันเดินไป ขัดแล้ว
เราเดินไม่
วิ่งไม่ได้หรอกนี่
มันเดินไม่ได้เมื่อกี้มันไม่ไปเราเทตรงนั้นเลยเหรอพี่ ทางขึ้นดิ โอ้ ดีตันทางเลย
โอ้
<laughs> บางบุญเกือบขาดอ่ะ
ใช่ไหม
เกือบทิ่มแล้ว
ทางตรงนั้นเลยบอก เดินไม่ไปเลย ไปก็เดินเอาที่เก่า
ก็เดินมันขัดแล้วบ้างเนาะ
น่าจะขัด
มันรถพี่ตั้มอ่ะรถพี่ตั้มก็เป็น
ตัวเดินขัดแล้ว
จะเดินไม่ไปครับ
โอ้
โอ้วิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
แต่จะเอาดินแห้งมาใส่ได้อยู่ เปียกมันตะกุย ต้องดันดินแห้งมาใส่
แต่ผมว่าจะทำยังไงครับ
โอ้ ท่านผู้ชมว่ายังไงครับงานนี้ ผมบอกได้เลยครับว่าโอ้โหเจ้าจอร์ด
ถ้าไม่ไถมันก็วิ่งได้มั้ง ไถมาเลย
มันเปียกเมื่อก่อนอะวิ่งเนี้ย ตอนนี้พี่มาวิ่งใหม่ๆอะ
ดินยัง ชื้นๆอยู่เลย
โอ้
เดินก็ไม่ดีอีก ยับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ว้า ฝุ่นมากเลยกด Subscribe ช่อง dumptruck มะนาวซิ่งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ใส่คันไหนเหรอทีนี้